สมกับเป็นตัว Hi-Raider นะครับลุยน้ำท่วมไม่ต้องกลัว ลูกค้าจะเอาไปประกอบธุรกิจในการขนส่งสินค้าหรือว่าขนย้ายอะไรนี่ครับบอกเลยว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะมันเด้งขึ้นได้เลยแถมเด้งขึ้นช้าไม่ได้เด้งแรงนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเพชรวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าคันนี้เลยครับ Ford Ranger Open Cab 2.2 XL Hi-Raider ปี 2018 ครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
เรามาดูกันเลยว่าคันนี้มันจะดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกับที่โฆษณาบอกหรือไม่นะครับเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยครับกระจังหน้าบอกเลยว่าสวยมากข้างหน้าดูดุดันสมกับเป็นฉายาของเขาดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับเพราะว่าด้วยสีดำด้านของกระจังหน้าเนี่ยมันตัดกับสีรถนะครับที่เป็นสีเทากันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไล่มาดูกันเลยดีกว่าครับไฟหน้าครับเป็นไฟฮาโลเจน multi-reflector นะครับด้านล่างก็จะมีช่องใส่ไฟตัดหมอกนะครับไปเปลี่ยนใส่เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับไล่มาที่ด้านข้างตัวรถครับผมจะเริ่มจากด้านล่างก่อนละกันนี่ครับก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับแบตครับติดมาว่านี่ครับ 2.2 ก็คือบอกกำลังเครื่องนะครับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรเทอร์โบนะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับตรงนี้ก็จะติดมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนั่นเองครับเจ้าตัวนี้กระจกมองข้างเป็นสีดำด้านครับดูสีดำด้านก็ยังดูสวยอยู่ครับสียังปกติอยู่ประตูจับนี่ครับเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับก็เป็นกุญแจแบบไขอยู่นะครับตรงนี้สำหรับช่องกุญแจสมกับเป็นตัว Hi-Raider นะครับเพราะว่าลุยน้ำท่วมไม่ต้องกลัวเจอหลุมเจอบ่อขึ้นลูกระนาดไม่ต้องกังวลว่ามันจะขูดใต้ท้องหรือเปล่าครับถังน้ำมันนะครับสามารถกดแล้วเปิดได้เลยครับดูครับน้ำมันก็จะเป็นดีเซลนะครับตรงนี้เขาจะเขียนติดบอกเลยเดี๋ยวมาดูที่ท้ายรถกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงท้ายรถเนี่ยก็จะมี โลโก้ของ Ford ให้เห็นชัดๆนะครับว่าเป็นแบรนด์ของ Ford ครับด้ามจับเปิดประตูท้ายรถนะครับก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันไฟก็ยังเป็นไฟฮาโลเจน multi-reflector อยู่ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะครับยังเป็นสีเดิมหมดด้านล่างก็จะมี 2 จุดเป็นไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนให้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในแม็กไลเนอร์กันดีกว่าภายในแม็กไลเนอร์เนี่ยถึงจะดูเป็นริ้วเป็นรอยบ้างพูดกันตามจริงเลยครับแต่ ไม่ได้มีรอยแตกหรือรอยอะไรแต่อย่างใดนะครับสามารถใช้ขนของบรรทุกของได้ดีเหมือนเดิมนะผมว่าถ้าซื้อไปคันนี้ลูกค้าจะเอาไปประกอบธุรกิจในการขนส่งสินค้าหรือว่าขนย้ายอะไรนี่ครับบอกเลยว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะเป็นไงครับหลังจากที่เราดูภายนอกกันเรียบร้อยว่ายังดูใหม่สภาพเดิมๆคุณภาพยังดีอยู่เจ้าของดูแลดีแบบนี้แล้วภายในจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับไป
We've all had enough. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old Plan, they know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've
เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าครับแผงข้างประตูครับเป็นระบบควบคุมไฟฟ้านะครับกระจกเนี่ยกดครั้งเดียวสามารถเลื่อนเปิดปิดได้เลยนะครับเดี๋ยวมาต่อกันที่คอนโซลหน้ากันดีกว่าครับไปดูกันเลยไล่ไปเลยตั้งแต่คอนโซลหน้านั้นเป็นยังไงสำหรับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power ครับแอร์แบ็กทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับด้านหน้าปัดนี้ครับแสดงผลเลขไมล์เกจน้ำมันวิ่งไปกี่โลแล้วอะไรยังไงน้ำมันเหลือแค่ไหนบอกหมดแอร์บอกเลยไล่มาบอกเลยว่าเย็นฉ่ำด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีเครื่องเล่นเป็นวิทยุ FM AM คันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับใครต้องการเสียบ USB โหลดเพลงเก่าๆอยากฟังอยู่ใน USB สามารถนี่ครับมีช่องเสียบ USB มาให้แล้วที่สำคัญคือ power outlet 2 จุดนะครับด้านหน้า ผมบอกเลยว่าดูดีไม่มีรอยของการขูดการขีดอะไรแต่อย่างใดเจ้าของดูแลดีเกียร์เป็นเกียร์อะไรเป็นเกียร์ธรรมดาแน่นอนคันนี้ feeling การขับแบบ manual นะครับคันนี้เป็นเกียร์กระปุก6 speed บอกเลยตอบโจทย์ขนของขึ้นเขาลงห้วยปรับเปลี่ยนเกียร์ได้สบายตรงนี้มีช่องวางแก้ว2จุดนะครับ วางแก้วได้ตรงนี้ครับ สามารถเปิดได้นี่ครับเก็บของ อยากเก็บอะไรแผ่นซีดีหรือว่าเก็บของทั่วไปสามารถเก็บได้หมดเปิดปิดยังล็อกได้ดีนะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่หักไม่แตกนะครับภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่ากว้างนะครับ headroom ยังเหลืออีกเยอะผมสูงประมาณ180เนี่ยเหลือเกือบคืบเลยนะ legroom เข่า เลื่อนมาแล้วไม่ได้อึดอัดด้านหลังก็ยังเหลือพื้นที่กว้างเยอะภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาจะเป็นสีดำกับสีเทาผสมกันนะครับสังเกตจากเบาะไม่มีรอยขูดรอยกรีดรอยขาดอะไรเลยนะครับสภาพเดิมๆยังดูใหม่ด้านบนไฟนะครับแผงไฟแผงควบคุมใช้งานได้ปกติครับมีช่องเก็บแว่นมาให้ใครที่ขับรถแล้วตาแพ้แสงสู้แสงไม่ได้เก็บแว่นกันแดดได้นะครับตรงนี้ที่บังแดดสองฝั่งฝั่งคนขับฝั่งผู้โดยสาร ปกตินะครับไม่มีรอยแตกหักอะไรเลยนะครับบอกเลยตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามันกว้างแค่ไหนครับด้านข้างของตัวแคปเนี่ยก็จะมีด้ามจับเปิดที่เปิดปิดนะครับตัวแคปตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วใส่แก้วได้ด้านข้าง belt ก็เป็น belt ของด้านหน้านะครับแต่ว่านี่ครับสาย belt ยังอยู่ดีไม่ขาดไม่อะไรแต่อย่างใดนะครับสามารถใช้งานได้ปกติครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในดีกว่าว่าเฮ้ยนั่งแล้วเป็นยังไงกว้างหรือเปล่าแต่ก่อนที่จะนั่งเดี๋ยวเราลองเปิดดูสักหน่อยดีกว่า โอเคเปิดออกมาด้านหลังก็จะเป็นเบาะนะครับตรงนี้ก็จะมีนี่ครับที่ให้เปิดได้อีกชั้นหนึ่งเปิดมาเป็นที่เก็บของนะครับอยากจะเก็บประแจเก็บ อุปกรณ์ทำรถหรือว่าอะไรต่างๆนะครับสามารถเก็บได้นะตรงนี้นะครับสามารถเก็บได้ทั้งสองฝั่งเลย พอปิดปุ๊บนี่ครับ ก็สามารถเข้าไปนั่งได้เราลองเข้าไปนั่งกันดูนะครับ ปุ๊บ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ สามารถติดบันไดข้างเพิ่มได้ เพื่อให้แฟนขึ้นสะดวกสบายนะครับ แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ขึ้นมาแล้วภายในนะครับ นั่งสบายนะครับ ตัวใหญ่ๆแบบผมเนี่ยนั่งได้ประมาณ 3 คน ด้านหลังมีไฟ เดี๋ยวเราไปดู เครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เครื่องจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่ ไม่ต้องออกแรงเยอะปลดล็อกปุ๊บเอาขึ้นปุ๊บมันเด้งให้เลย มันเด้งขึ้นให้เลย แถมเด้งขึ้นช้าไม่ได้เด้งแรงนะครับ ถ้าผู้หญิงเปิดง่าย เปิดสบายสำหรับคันนี้สำหรับเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบนะครับ 160 แรงม้า 385 นิวตันเมตรนะครับ ภายในเครื่องยนต์ต้องบอกเลยว่าน้ำมันคราบเยิ้มไม่มีได้รับการดูแลจากเจ้าของเก่าอย่างดี แล้วรถมาถึงเรา เราก็ดูแลต่อให้อย่างดีนะครับ เครื่องยังดูใหม่อย่างที่ตาเห็นเลยครับ ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาดูได้ อยากรู้ว่าเฮ้ยมันยังดีอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ยังใหม่อย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ลองเข้ามาดูที่เต็นท์เราได้เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนนี่ครับยังดีอยู่ แต่ตรงนี้ทีมช่างสามารถดูแลเพิ่มให้ได้ ก่อนลูกค้าจะรับรถไป เขาจะตรวจเช็คให้อีกรอบ ต้องบอกเลยว่าวันนี้รีวิวให้กันแบบครบๆเลยสำหรับคันนี้ อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองนะครับ โทรเลยนะครับ 081-133-1221 หรืออยากเข้ามาที่นี่นะครับ เพื่อเข้ามาดูรถคันนี้ หรือว่ารถคันอื่นเพิ่มอีกนะครับ เข้ามาได้ที่ธนบัตรชัย 3 นะครับ อยู่ตรงข้ามโลตัสไซนอยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจจะออกรถตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่นะครับ ออกรถวันนี้ดอกเบี้ย 1.99% นะครับ ยอดจัด 130% สามารถผ่อนได้สูงสุด 84 เดือนนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำ รู้ผลภายใน 1 วันเท่านั้นเองครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with
สาขาบางบัวทอง โทรเลย 081-133-1221